บวกเนาะ อันนึงที่ในเพจของครูครูจะเขียนไว้ตลอดเลยว่า positive healthy childbirth ช่วยแม่ท้องพลังบวกพิชิตการคลอด เนื่องจากว่านะคะคำว่าพลังบวกเราแบ่งได้หลายอย่างทั้งเป็นพลังบวกทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ หรือแม้กระทั่งทางด้านจิตวิญญาณ คราวนี้พอเปิ้ลถามมาว่า เอ๊ะ แล้วพลังงานบวกช่วยเราอะไรได้บ้าง เราก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วนนี่เป็นเหมือนพระมหานภัสแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งในเรื่องของทางร่างกาย เราจะเพิ่มพลังบวกทางร่างกายของเราง่ายๆเลยหลายๆคนครูว่าน่าจะรู้เลยว่าการออกกำลังกาย การฝึกโยคะ การฝึกการหายใจ สามารถช่วยเพิ่มพลังบวกทางด้านร่างกายให้กับตัวคุณแม่ได้ เมื่อเราเพิ่มพลังบวกทางด้านร่างกายให้กับตัวเองแล้วนะคะ คุณแม่แข็งแรงขึ้น สมบูรณ์ขึ้น การหายใจดีขึ้นออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น และตัวออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปลึกๆนี่แหละค่ะ จะส่งต่อให้กับลูกในครรภ์ของเรา ผ่านตัวรก ผ่านตัวสายสะดือ คราวนี้พลังงานบวกส่วนที่สองนั่นคือทางด้านจิตใจ การที่คุณแม่นะคะ คิดบวก พูดบวก แล้วก็กระทำแต่สิ่งบวกๆเนาะ เวลาที่เราคิดแต่เรื่องบวกๆ หรือพูดแต่เรื่องบวกๆ หรือกระทำเรื่องบวกๆเนี่ย มันก็จะเต็มไปด้วยความสุข และความสุขเนี่ยแหละค่ะ ในเชิงของทางวิทยาศาสตร์ร่างกายของเราจะมีการหลั่งสารฮอร์โมนที่เรียกว่าฮอร์โมนเอนโดฟินนั่นก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขนั่นเอง ในภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่า natural pain relief เป็นการลดอาการปวดต่างๆที่เกิดจากการที่เราเพิ่มพลังบวกทางด้านจิตใจให้กับตัวเอง คิดบวก ง่ายๆเลย คิดแต่สิ่งดีๆเนาะ พูดบวกก็พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่พูดหยาบคายเนี่ยทำไมมาทางหลักศาสนานิดหน่อย แล้วก็หรือแม้กระทั่งกระทำแต่เรื่องบวกๆ การกระทำแต่เรื่องบวกๆเป็นได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารดีๆ หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยอยู่รอบล้อมด้วยธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มพลังบวกทางด้านจิตใจได้ดีให้กับตัวคุณแม่ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อคุณแม่มีพลังบวกมากเท่าไหร่แม่ก็สามารถส่งต่อพลังงานบวกนั้นผ่านฮอร์โมนเอนโดฟินผ่านสู่กระแสเลือด ผ่านไปสู่ตัวรก ตัวสายสะดือ แล้วก็ตัวลูกในครรภ์ คราวนี้พลังงานบวกส่วนที่สามที่เรียกว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ คราวนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณแม่แต่ละคนมีความเชื่อแบบไหน สายมูเอ่ย ตามหลักศาสนาเอ่ย ความเชื่อใดๆที่เหนือการจับต้องได้ อ่า อาจจะเป็นเรื่องของพอเวลาสวดมนต์ค่ะครูรู้สึกดีจังเลยค่ะ เวลาเข้าวัดรู้สึกดีจังเลยค่ะ เวลาไปมูนะคะ รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะครู ในเรื่องนี้ก็เพิ่มพลังบวก แต่เป็นการพลังบวกที่เราไม่สามารถวัดค่าได้ แต่คุณแม่สามารถรู้สึกได้ ครูเสริมอีกนิดนึงค่ะ มีพลังบวกส่วนที่สี่นั่นก็คือจากคนรอบข้างค่ะ เชื่อไหมว่าแม้ว่าเราจะพยายามเพิ่มพลังบวกทั้งทางด้านร่างกายจิตใจกับจิตวิญญาณให้กับตัวเองแล้ว อย่าลืมว่าพยายามล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกเช่นเดียวกัน คนที่พูดบวกกับเราคิดบวกกระทำบวกให้กับเราหนึ่งในนั้นก็คือคุณสามีนั่นเอง ดังนั้นนะคะ วิดีโอนี้จึงอยากจะบอกว่านอกจากคุณแม่จะเพิ่มพลังงานบวกตัวเองแล้ว ให้คุณสามีฟังด้วยนะคะ เพิ่มพลังบวกกับคุณแม่ด้วย เพราะนะคะ นั่นก็คือ เขาเรียกว่าเป็น แกนนำสำคัญค่ะ ที่ทำให้คุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์และนำไปสู่การคลอด ดังนั้นเขาก็มีความสำคัญแล้วควรจะมีส่วนร่วมเพราะครูเชื่อว่านะคะ เชื่อเหลือเกินว่าคุณแฟนคุณสามีก็อยากจะมีส่วนร่วมในการเพิ่มพลังบวกให้กับคุณแม่ คุณสามีเนี่ยจะเพิ่มพลังบวกทางด้าน การเงินด้วยค่ะ <laughs> financially อ่าค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของพลังบวกที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง แล้วคนอื่นสร้างให้เรา และเป็นพลังงานบวกที่สำคัญมากๆ เพราะในช่วงการตั้งครรภ์นะคะ แล้วยังมีงานวิจัยนะคะ พบว่าในช่วงโควิด คุณแม่หลายๆ คนมีความวิตกกังวลมากๆ แล้วไอ้ความวิตกกังวลไอ้ความเครียดล่ะค่ะ ที่จะส่งผลต่อร่างกายของเรา อีกหนึ่งฮอร์โมนที่ครู พลาดไม่ได้ แล้วควรจะบอกคุณแม่ด้วยก็คือ นั่นคือตัวคอร์ติซอลนั่นเอง ถ้าเรามีความวิตกกังวลมีความเครียดใดๆนะคะ ร่างกายของตัวคุณแม่เองก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนหรือสารที่เรียกว่าตัวคอร์ติซอล ไอตัวคอร์ติซอลเนี่ย มันทำงานตรงข้ามกับเอนโดรฟินโดยสิ้นเชิง ตัวคอร์ติซอลจะค่อนข้างส่งผลลบให้กับทางด้านร่างกายระบบต่างๆของคุณแม่ บางคนท้องผูกกรดไหลย้อน ปวดหัวเวียนศีรษะหายใจลำบาก ซึ่งอาการทั้งหมดโดยรวมพอเป็นผลลบกับตัวเรา เชื่อไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นผลลบต่อลูกในครรภ์ด้วย ดังนั้นนะคะ วิธีการของเราโดยที่เราไม่ต้องใช้ยาเลย พยายามผ่อนคลายร่างกายให้มากที่สุดผ่านการหายใจนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถฝึกได้ตลอดเวลา จ้ะจ้ะ